สวัสดีครับ Aomsin for fun and variety นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เนาะสัก สามสี่ วันหรืออาทิตย์หนึ่งที่แล้วเนี่ยผมได้ลงคลิปการแกะกล่องแล้วก็การใช้งานเจ้าตัว aircard นะครับ aircard ตัวนี้เนาะ สี่ จี นะครับ ยู เอส บี โมเดลนะครับ เป็นเราเตอร์ด้วยนะ ทรี in วัน นะครับ ใช้งานได้จริงครับผม อันนี้จะมาแบ่งปันรีวิว แบ่งปันการหลังใช้งานมาอาทิตย์หนึ่งครับ สองอาทิตย์นี่แหละนะครับ ใช้งานได้จริงครับ แล้วก็เอ่อผมไม่แน่ใจว่ามันรับได้กี่เครื่องนะครับสำหรับการเป็นเราเตอร์สิบ สิบ user นะ สิบ user อยู่ข้างกล่อง สิบ user เนาะก็ตามนี้ครับ High Speed Wireless Connection up to หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกนะ Plug and Play นะครับ Only Power นะ Score Reserve Internet Share นะครับนะตามนี้แหละทั้งไว้ทั้ง สี่ จี และ สาม จี นะครับ ก็ใช้ได้จริงนะครับ แต่ก็มีปัญหาอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นที่ระบายความร้อนนะครับ ซิมผมเป็นซิมเติมเงินเนาะแต่ผมเติมเดือนละสองร้อยนะครับสิบห้าเมกไปเช็คความเร็วเน็ตก็อยู่ที่ ยี่สิบ เลยนะ ยี่สิบถึงสิบแปด สิบแปดถึงยี่สิบ เมกเลยนะครับ ถ้าใครเห็นที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็เห็นแล้วผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้เนาะต้องขอโทษด้วย แต่หลังใช้งานมาแล้วสองอาทิตย์ <laughs> ก็บอกไว้เลยว่านะครับ บอกไว้เลยว่ามันร้อนนะครับ ร้อนไวนะครับ แล้วไม่เสถียรด้วยนะครับ อยู่ดีๆเอ่อเน็ตมันก็หลุดไปเนาะ ตรงตรงเชื่อมต่อมันก็เชื่อมต่ออยู่ <coughs> เวลาเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เอาใช้โทรศัพท์เชื่อมต่อกับ Wi-Fi จากตัว aircard ตัวนี้เนาะ มันก็จะขึ้นเชื่อมต่ออยู่นะครับ แต่มันก็จะมีสัญลักษณ์ ปกติมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมเนี่ยลูกศรนะครับ ขึ้นลงอะเนาะแบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นเครื่องหมายตกใจอะเนาะ <laughs> นะมันจะขึ้นสัญลักษณ์ Wi-Fi ตัวนี้แหละ แต่ว่ามันจะมีเครื่องหมายตกใจ คือไม่สามารถเชื่อมต่อได้โดยมีอินเทอร์เน็ตเนาะพอมาจับดูมันร้อนนะครับ ทางร้านเขาก็แนะนำอยู่นะ เวลาเขาในรายละเอียดสินค้านะครับ เขาบอกว่าให้เสียบปลั๊กกับตัวอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟ สอง สอง เอ นะครับ สองจุดศูนย์ เอ ยังไงนี่แหละ ผมจำผมจำได้ลางๆ แต่คิดว่าเป็นสองนั่นแหละ ก็ใช้ปลั๊กแบบนั้นที่เขาแนะนำมานะร้อนครับ ร้อนแบบร้อนมากเลย เลยทำให้ให้การกระจายสัญญาณไม่ค่อยดีนะ ไฟตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ถ้ามัน สัญญาณดีเนาะ แต่ว่าขึ้นสีเขียวก็จริง แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี มีแต่สัญญาณ Wi-Fi <laughs> นะครับ มีแต่สัญญาณ Wi-Fi จากตัวนี้นะครับ จากตัวเราเตอร์นี่ไปยังมือถือ แต่อินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ จากเครือข่าย มันไม่ไปด้วยนะครับ ใช้ได้ในระยะใน ระยะแรกนะครับ ในการเสียบ <laughs> แต่ใช้เป็นเวลานานไม่ได้นะ ต้องบอกว่า ใช้แค่หนึ่งชั่วโมงก็ร้อนแล้วครับ เอาตรงๆนะ อันนี้ ราคามันสามร้อย บางร้านก็สองร้อยนะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะไปเจอร้านไหนนะครับ อันนี้ผมซื้อมา สามร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ใช้นานไม่ได้ มันร้อนไวนะครับพี่น้อง ก็ ถ้าใครสนใจผมก็แปะไว้เลยนะครับ ตรงลิงก์ใต้คลิปนี่แหละ เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์จาก Made in China นะครับ มันไม่เสถียรครับผม ระบายความร้อนไม่ดี นะ ใช้นานไม่ได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมาแบ่งปันสำหรับใครที่กำลังจะหาซื้อนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว ขอใช้ โทรศัพท์เครื่องนี้เก่าๆเนี่ย vivo เนี่ย <laughs> เป็นเราเตอร์กว่า ยังไวกว่าเลยนะครับเนาะไม่ใช่ไวกว่า คือยังเสถียรกว่าเลยนะครับ ก็แค่นี้ครับผมไม่มีอะไรมากมายนำมาแบ่งปันเผื่อท่านใดที่กำลังจะมองหาอยู่ มันราคาไม่สูงแต่ว่าก็ อาจจะอายุการใช้งานอาจจะไม่นาน หรืออาจจะเป็นผล มีการระเบิดตุ้มตามขึ้นมาก็ได้ เพราะผมเคยใช้ สินค้าประเภทนี้มาแล้วนะครับ แล้วเสียบแบตชาร์จแบตอยู่ในตุ้มมาก็มี <laughs> นะครับ อันนี้แล้วแต่นะนะครับ แล้วแต่ใช้ได้อยู่ แต่ใช้นานไม่ได้นะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ร้อนแล้ว สวัสดีครับ